นารูโตะหายจากอาการบาดเจ็บทีนี้ก็เริ่มฝึกได้แล้วซากุระฝึกฝนวิชานินจาแพทย์ที่ซึนาเดะสอน นินจาทุกคนกำลังเตรียมตัวสำหรับการฝึก แต่ไม่ใช่สำหรับนารูโตะ เพราะจิไรยะงานเข้าเป็นภารกิจรวบรวมข้อมูลของแสงอุษาที่จะให้นารูโตะรู้ไม่ได้ ไม่งั้นจะขอตามไปด้วยแน่ เขาจึงโยนม้วนคัมภีร์ให้ นี่คือเมนูฝึกฝนที่จิไรยะทำขึ้นเป็นพิเศษ ห้ามอ่านในที่ที่คนอื่นเห็นได้ง่ายละ แล้วจิไรยะก็จากไป นารูโตะจึงนำมันเข้าไปอ่านในส้วม แต่เมื่อคลี่ออกมา มันเป็นกระดาษที่ว่างเปล่า สุดท้ายมีข้อความเขียนไว้ว่า มานะอดทน อะไรกันเนี่ย เซียนลามก ชิซึเนะนำงานเอกสารมากองให้ซึนาเดะ เธอสะดุดกับทัณฑสถานชั้นสูงสุดของโคโนฮะ ที่สมัยก่อนชื่อว่าเรือนจำพิเศษสำหรับนินจาที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรง โชคดีที่ตอนนี้พวกนินจาที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงมีแนวโน้มลดลงเลยลดขนาดของสถานที่ให้เล็กลงและถูกเปลี่ยนชื่อไปด้วย พวกที่ถูกคุมขังส่วนใหญ่จะเป็นอาชญากรนินจา เช่นฆาตกรและผู้มีส่วนพัวพันในการปล่อยข้อมูลลับขององค์กรรั่วไหล แต่หลายปีมานี้ไม่มีการก่อเหตุวุ่นวายถึงขั้นรุนแรงที่ทัณฑสถานเลยสงบลงพอสมควร ในขณะที่ซึนาเดะกำลังทำงานธุรการอยู่นั้น กระดาษแผ่นหนึ่งก็ปลิวออกมา เหมือนกับตารางสูตรปรุงยาอะไรสักอย่างซึนาเดะก็สั่งให้ชิซึเนะไปบอกพวกโจนินที่กำลังว่างอยู่ให้มาที่นี่เดี๋ยวนี้เลย ซึนาเดะสงสัยว่าคดีที่มิสกิหลอกนารูโตะให้ขโมยคัมภีร์นินจานั้นมีความเป็นไปได้ว่าเบื้องหลังของคดีนี้ยังมีตัวหัวหน้าที่คอยบงการอยู่เบื้องหลังอีก จูนินคนเดียวจะทำอะไรกับคัมภีร์ปิดผนึกได้บ้าง ยังไงก็เป็นสิ่งที่เขาจัดการเองไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้ามีโอโรจิมารุเป็นผู้ควบคุมชักใยอยู่เบื้องหลัง มันก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้ เธอก็สั่งให้อาซึมะคุเรไนทั้งสองคนรีบไปที่ทัณฑสถานชั้นสูงสุดทันที และสอบปากคำมิสกิ ทั้งสองก็ไปทันที โดยมีนารูโตะแอบฟังอยู่ข้างนอกห้อง อาซึมะและคุเรไนมาถึงทัณฑสถานชั้นสูงสุด ทั้งสองก็ได้รับการต้อนรับจากสองพี่น้องไรจินและฟูจินกับนักโทษทั้งทัณฑสถานที่มีมิสกิเป็นผู้นำ นารูโตะวิ่งไปที่นั่นด้วย เขาอยากรู้เบาะแสของโอโรจิมารุ แต่เมื่อนารูโตะมาถึงอาจารย์ทั้งสองก็นอนพ่ายแพ้ไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็จบลง